ทำไมถึงต้องย้ายลงบ่ออนุบาลใช่ไหมครับก็เพราะว่าผมเพาะในขันเนี่ย ในขันเนี่ยถ้าเราใส่อาหารไปเนี่ย มื้อแรกของเขาเนี่ย อาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้เพราะว่าน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันน้อยถ้าอาหารเหลือเนี่ยน้ำจะเน่าเสียง่ายนะครับ หลักๆเลยสำคัญที่ย้ายลง สวัสดีครับพบผมในช่อง PN Betta Farm นะครับ คลิปนี้ผมจะมา ย้ายลูกปลากัดนะครับหม้อมาเลนะครับที่เราเพาะไว้ในขันวันนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้สี่วันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาทำการย้ายลงบ่ออนุบาลกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเตรียมบ่ออนุบาลก่อนนะครับ ก็ผมจะย้ายลงเป็น บ่อปูนนะครับก็เป็นบ่อปูน ขนาดความฟ้างด้านเนี่ยความฟ้างประมาณร้อยเซนนะครับความฟ้างด้านปากในร้อยเซน ก็น้ำก็จะเตรียมไว้ประมาณ จะใส่น้ำไว้ประมาณสองวันนะครับก็ประมาณนิ้วจมนะครับเนี่ยประมาณนิ้วเราจม แต่นะประมาณนี้เลย ที่ฟาร์มจะใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับหรือจะเป็นน้ำประปาก็ได้แล้วแต่นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆมีน้ำแบบไหนนะครับ ก็จะใส่เกลือสมุทรนะครับเป็นเกลือเม็ดลงไปหนึ่งกำมือ เกลือ เกลือที่มีส่วนผสมของไอโอดีนใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นเกลือสมุทรนะครับเป็นเกลือเม็ดที่ไม่มีส่วนผสมของของไอโอดีนใช้ได้หมดนะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะใส่เป็นใบหูฟางแบบนี้เลย ใบหูฟางใส่สักห้าใบนะครับ แบบนี้เลยห้าหกใบก็ได้ครับใส่ไป แค่นี้ครับ เราก็ต้องเตรียมบ่อไว้สักหนึ่งวันหนึ่งสองวันก็ได้นะครับเพื่อ เพื่อ ให้น้ำดีขึ้นนะครับ เพราะบางทีเราเราเติมน้ำเลยเนี้ย ค่าในน้ำมันไม่ดีเราก็ต้องปรับในการพักน้ำไว้ก่อนก็จะเป็นส่วนดีของลูกปลาเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูลูกปลากันว่า จะเป็นตัวหรือยังครับ ไปเลยครับ นี่ก็เป็นลูกปลานะครับ ที่ผมเพาะไว้วันนั้น ก็ ปิดไว้ตั้งแต่วันที่สิบสาม ปิดไว้ตั้งแต่วันที่สิบสามวันนี้ก็ได้ประมาณสี่วันวันนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเขาจะเป็นไข่เป็นตัวหรือยังนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตอนนั้นเพาะไว้สามคอกนะครับก็ได้ประมาณก็ได้ได้สองสองขัน อีก อีกคอกหนึ่งไม่ไม่ได้นะครับ ไม่ยอมรัดนะครับ เห็นลูกปลาไหมครับ เป็นหม้อมาเล ก็ทำไมถึงต้องย้ายลงบ่ออนุบาลใช่ไหมครับก็เพราะว่าผมเพาะในขันเนี่ย ในขันเนี่ยถ้าเราใส่อาหารไปเนี่ยมื้อแรกของเขาเนี่ย อาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้เพราะว่าน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันน้อยถ้าอาหารเหลือเนี่ยน้ำจะเน่าเสียง่ายนะครับ หลักๆเลยสำคัญที่ย้ายลงบ่ออนุบาลก็คือเรื่องน้ำนะครับถ้าในบ่ออนุบาลเนี่ย มันจะฟ้าง น้ำมันจะ มีค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำจะมีค่อนข้างเยอะก็เลย ก็จะทำให้น้ำเน่าเสียช้า เวลาเราใส่อาหารเหลือหรือลูกไรเราตายอย่างเงี้ยเหลือ มันก็จะไม่ค่อยเน่านะครับ ลูกปลาก็ ทำไมถึงต้องย้ายสี่วันใช่ไหมครับ สี่วันก็เพราะว่า ลูกปลาเวลาออกใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีถุงอาหารใต้ท้องเขา ช่วงเวลานี้เขาจะไม่ต้องการอาหารเลย นับนับจากที่เขาฟักเป็นตัว นับจากไข่สี่วันหลังจากเป็นไข่ประมาณสองวันเขาจะฟักเป็นตัวเนี่ยเขาจะมีถุงอาหารใต้ท้องเราไม่ต้องเลี้ยงอาหารเขานะครับ ในเวลานี้ก็คือ เวลาที่ลูกปลาต้องการอาหารมากที่สุด ผมก็จะเลือกที่จะย้าย เวลาเนี้ยลงบ่ออนุบาลแล้วพร้อมให้อาหารมื้อแรกเลยนะครับ ผมก็จะ ใส่ ลูกปลาสองข้อให้พ่อปลาเลี้ยงตัวเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาพ่อปลาตัวนี้ออก เราพ่อปลาตัวนี้ออก ก็เพราะว่าข้อนี้ คู่นี้จะเป็น มาจากพ่อแม่เดียวกันครับก็เป็นพี่น้องกันก็เราก็สามารถรวมกันได้นะครับเราก็เช็คเช็คเชื้อสายได้นะครับ เดี๋ยวกระมังแรกเนี่ย เราก็จะไปเทเลย ค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตดูลูกปลา เพราะว่า อ่างผมมีจำนวนจำกัดนะครับก็เลย เทรวมไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา มาแยกเขาตอนถ้าเขาหนาแน่นไปแล้วเราค่อยแยกทีหลังได้นะครับ ก็ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะทิ้งไว้ประมาณห้าทีแบบเนี้ย ทิ้งไว้แบบเนี้ยประมาณห้าที เพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำเล็กน้อย ว่าเราอยู่ในขันเนี้ย ก็สามารถที่จะ เทได้ง่ายนะครับ การดูแลก็จะง่ายฝ่าที่เรา อันนี้ขันนี้ก็จะมีมีพ่อนะครับเห็นไหมครับพ่อก็จะให้พ่อตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงที่เลี้ยงลูก เพื่อนๆถามว่าเขาจะกินลูกไหม ไม่กินนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกต่างพ่อต่างแม่กันถ้าเรา เทพร้อมกันวันเดียวกันนะครับไม่มีทางกินแน่นอนครับ เราจะทิ้งไว้สักห้าทีนะครับว่ากระมังนั้นค่อนข้างตากโดนโดนแดดนะครับน้ำในนี้ค่อนข้างเย็น ให้เขาปรับสภาพเล็กน้อยก็ได้นะครับทิ้งไว้แบบเนี้ยสักห้าทีเดี๋ยวห้าทีเราก็จะมามาปล่อยกัน ไปเลยครับ เรามาดูขนาดชั้นชุดนี้นะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นแนวตั้งสองชั้นนะครับ ตัวชั้นจะพ่นเป็นสีดำนะ ด้านหลังจะมีฉากสีขาวนะครับเวลาใส่น้ำใส่ปลาแล้วก็จะเห็นปลาได้อย่างเด่นชัดเลยนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับสามสิบสองนิ้วความลึกด้านในห้านิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับสามสิบหกนิ้วนะครับ ชุดนี้ มาพร้อมกระโหลความกว้างห้านิ้วยาวห้านิ้วสูงได้แปดนิ้วเลยนะครับจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะกระจกจะหนาสามมิลนะครับ โหลจะค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะเลี้ยงปลากัดได้ทุกสายพันธุ์เลยนะ ชุดนี้วางโหลได้ชั้นละหกใบนะครับ ได้โหลทั้งหมดสิบสองใบครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับ เราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย นะครับ แล้วก็ได้ห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเท ลูกปลากัดหม้อมาเลนะครับ ลงในอ่างปูนของเรา ก็จะเท ขันที่ไม่มีไม่มีพ่อก่อนนะครับ จะเทไปก่อน ก็ใส่น้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทนะครับ ขันเนี่ยที่เพาะในขันเนี่ยการย้ายลงบ่ออนุบาลเนี่ย จะง่ายฝ่าเพาะในภาชนะอื่นนะครับ เพราะว่าขันนะค่อนข้างเล็ก ปลาจะไม่ค่อยช้ำนะครับ เวลาเทนะครับ จะเทง่ายหน่อยนะครับ เพื่อนๆถามว่าแล้วถ้าเราไม่เพาะในขันแล้วเพาะในที่ฟ่างๆแบบนี้ ในกล่องโฟมที่ใหญ่หรือในกระมังเราก็สามารถไม่ต้องย้ายก็ได้นะครับ ก็ดูความเหมาะสมนะครับ ว่าน้ำเราเยอะไหม ว่า เรามี จัดการแบบไหนนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเทกระมังที่ มีพ่ออยู่ด้วยนะครับ ก็จะค่อยๆเทแบบกระมังแรกนะครับแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวพ่อปลาจะกินลูกปลากระมังแรกที่เราเทนะครับ เขาก็จะดูแลเหมือนลูกปลาในกระมังของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ หาพวกพืชน้ำ อะไรมาใส่ก็ได้นะครับ แต่ที่ฟาร์มจะใส่เป็นบัวเมซอนนะครับจะใส่แบบนี้ ก็ผมจะแนะนำว่า อาหารมื้อแรกเนี่ย เราควรที่จะให้ลูกไลเขานะครับ แล้วมื้อต่อไปก็จะเป็นถ้าเราไม่มีลูกไลหายากนะก็ไข่ต้มไข่แดงต้มก็ได้นะครับไข่แดงต้มสุก ก็ให้เขาเล็กน้อยนะครับ แต่ลูกไลมื้อแรกแนะนำให้เป็นลูกไลนะครับ ลูกไลเนี่ยจะออกลูกตัวเล็กมาเป็นตัว ให้ลูกปลาเรากินอีกทีนะครับ ก็จะใส่ครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้สาม สามถึงสี่วันนะครับ ลูกปลาเราก็จะค่อยๆกินไป หลังหลังจากนั้นถ้าเรามาหาลูกไลไม่ได้จริงก็เป็นไข่ต้มก็ได้ครับ ไข่แดงต้มสุก ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการย้ายลูกปลากัด ลงอ่างปูนนะครับ ก็เป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำกันได้นะครับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน